สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ รายการที่จะนำพาคุณเข้าสู่ห้วงแห่งธรรมะ เพื่อเยียวยาจิตใจ เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกอ้างว้าง เปลี่ยวเปล่า เคว้งคว้าง ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ คุณอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วง ความทุกข์ที่รุมเร้า หรือความท้าทายที่ดูเหมือนไร้ทางออก จนทำให้คุณอยากได้ที่พึ่งทางใจที่มั่นคง ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณจากภัยอันตรายทั้งหลาย คุณอยากให้ใจสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย และมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุข แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ไม่รู้จะค้นหาที่พึ่งนั้นได้จากที่ไหน และจะสร้างความมั่นคงทางใจได้อย่างไร คุณเคยไหมครับ ที่ต้องเผชิญกับความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอน รู้สึกไม่ปลอดภัยในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข่าวร้าย หรือความทุกข์จากการสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปดั่งใจ คุณอาจจะเคยขาดกำลังใจ ท้อแท้เมื่อเจอปัญหา รู้สึกเหมือนไร้เรี่ยวแรงที่จะก้าวต่อไป คุณยังคงปรารถนาที่จะมีชีวิตที่สงบสุข มีความมั่นคงทางใจ และได้รับการปกป้องคุ้มครองจากอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ อยากมีใครสักคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักอย่างที่จะโอบอุ้มจิตใจของคุณไว้ ให้คุณรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยในทุกย่างก้าวของชีวิต บ่วงแห่งความอ้างว้างและความปรารถนาที่จะมีที่พึ่งที่มั่นคงนี้คืออะไรกันแน่ เราจะทำอย่างไรให้สามารถค้นพบพลังแห่งพุทธะได้ด้วยตัวเอง เราจะสร้างหนทางแห่งศรัทธาและการระลึกถึงพระพุทธคุณได้อย่างไร ที่จะช่วยให้ใจสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย และมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขอย่างแท้จริง แล้วจะมีพุทธคาถาใดบ้างที่จะเป็นแผนที่นำทาง และมอบกุญแจสำคัญสู่ความสงบ และอิสระทางใจให้แก่เรา ผู้ที่ปรารถนาชีวิตที่มั่นคง และได้รับการปกป้องคุ้มครองจากอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์และเมตตาของพระองค์ วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาค้นพบพุทธคาถาอันล้ำค่า นั่นคือพุทธคุณ 9 พลังแห่งพุทธะ ซึ่งเป็นคุณความดีอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าเมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยพุทธคุณ 9 นี้แล้ว คุณจะพบว่าใจเป็นสุข ปกป้องคุ้มครอง คุณจะรู้สึกใจสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย และมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือปัญญาที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณ ให้ชีวิตของคุณมั่นคง เปี่ยมด้วยศรัทธา และได้รับการคุ้มครองจากพลังแห่งพุทธะอย่างแท้จริงครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของพุทธคุณกันครับ ว่าคุณความดี 9 ประการนี้คืออะไร และมีความสำคัญต่อการสร้างพลังแห่งพุทธะในใจของเราอย่างไร อย่าพลาดนะครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของพุทธคุณกันครับ ว่าคุณความดี 9 ประการนี้คืออะไร และมีความสำคัญต่อการสร้างพลังแห่งพุทธะในใจของเราอย่างไร อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามกันไปแล้วนะครับว่าทำไมชีวิตของเราจึงรู้สึกอ้างว้าง และจะมีพุทธคาถาใดบ้างที่จะช่วยให้เราค้นพบที่พึ่งทางใจที่มั่นคง และได้รับการปกป้องคุ้มครอง วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึงแก่นธรรมะที่สำคัญยิ่ง ซึ่งเป็นหลักประกันแห่งความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิต นั่นคือพุทธคุณ 9 พลังแห่งพุทธะครับ คำว่าพุทธคุณหมายถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า เป็นคุณความดีอันประเสริฐ 9 ประการที่สะท้อนถึงพระปัญญา พระบริสุทธิ์ และพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ เมื่อเราเข้าใจและสามารถระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยพุทธคุณ 9 นี้แล้ว คุณจะพบว่าใจเป็นสุข ปกป้องคุ้มครอง คุณจะรู้สึกใจสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย และมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือพลังแห่งพุทธะที่จะฮีลใจธรรมะของคุณให้กลับมาเข้มแข็งและมั่นคงอีกครั้งครับ แก่นของพุทธคุณ 9 คุณความดี 9 ประการ คุณความดี 9 ประการที่เป็นคุณความดีอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า เป็นบทสรรเสริญที่เราชาวพุทธใช้ระลึกถึงพระองค์ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ สร้างศรัทธาและนำมาซึ่งความสงบสุขและพลังแห่งการปกป้องคุ้มครองครับ ประกอบด้วย 1. อรหัง เป็นพระอรหันต์ อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งปวง ผู้บริสุทธิ์จากความโลภ โกรธ หลงโดยสิ้นเชิง และทรงเป็นผู้ควรแก่การบูชาสักการะสูงสุด พลังที่ได้รับ เมื่อระลึกถึงคุณข้อนี้ จิตใจของเราจะเกิดความสงบ ความนอบน้อม และความปรารถนาที่จะละกิเลสตามรอยพระองค์ 2. สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้เองโดยชอบ อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ตรัสรู้สัจธรรมอันประเสริฐอริยสัจสี่ได้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ โดยไม่ต้องมีครูอาจารย์สั่งสอน ทรงค้นพบทางพ้นทุกข์ด้วยพระปัญญาอันบริสุทธิ์ พลังที่ได้รับ ความศรัทธาในพระปัญญาอันล้ำเลิศ และเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา 3. วิชชาจรณะสัมปันโน พร้อมด้วยวิชาและจรณะ อธิบาย พระพุทธทาสทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา คือความรู้แจ้ง และจรณะ คือความประพฤติที่ดีงาม สมบูรณ์พร้อมทั้งความรู้และการปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบ พลังที่ได้รับ เกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีความประพฤติที่ดีงามในทุกๆด้านของชีวิต 4. สุขโต เสด็จไปดีแล้ว อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้มีทางดำเนินชีวิตที่ดีงาม และได้เข้าถึงพระนิพพานอันเป็นจุดหมายสูงสุดของการพ้นทุกข์ พลังที่ได้รับ การได้เห็นทิศทางที่ดีงามของชีวิต การเลือกเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง นำไปสู่ความสงบสุขนิรันดร์ 6. โลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลก อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลกอย่างแจ่มแจ้ง ทรงรู้ถึงความเป็นไปของโลกและสรรพสัตว์ทั้งปวงตามความเป็นจริง ไม่หลงติดในมายาแห่งโลก พลังที่ได้รับ ความเข้าใจในเป็นไปของโลก การวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ 6. อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สามารถฝึกสอนบุรุษคือคนให้เป็นคนดีและบรรลุธรรมได้ โดยไม่มีใครเสมอเหมือน พลังที่ได้รับ การฝึกฝนตนเอง การเป็นผู้สอนที่ดี การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเมตตาและปัญญา 7. สัทธาเดวมนุสสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาเอกของโลก เป็นครูผู้ประเสริฐของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของสรรพสัตว์ พลังที่ได้รับ ความเป็นที่พึ่งทางใจที่มั่นคง การนำทางชีวิตไปสู่ความสุขและความเจริญ 9. พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้แจ้งอริยสัจสี่ ผู้ตื่นจากความหลับไหลแห่งกิเลส และผู้เบิกบานด้วยพระนิพพานอันบริสุทธิ์ พลังที่ได้รับ สติ ปัญญา ความเบิกบานใจ และความปรารถนาที่จะตื่นรู้ตามรอยพระองค์ 8. บัควา เป็นผู้มีโชค อธิบาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้มีโชคอันประเสริฐ ทรงมีบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ที่สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มีความสำเร็จและความเจริญอันสูงสุด พลังที่ได้รับ โชคลาภ ความสำเร็จ ความเจริญ และความสุขในชีวิต เมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยพุทธคุณเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จิตใจของเราจะผ่องใส มีพลังแห่งศรัทธา ใจสงบสุขเพราะมีที่พึ่งทางใจที่มั่นคงและจิตใจถูกยกระดับด้วยคุณธรรมแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะบุญบารมีและคุณความดีของพระองค์เป็นกรอบป้องกันภัยทั้งหลายชีวิตมีแต่ความเจริญเพราะเราน้อมนำคุณธรรมของพระองค์มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตสร้างเหตุแห่งความดีงามพลังแห่งพุทธะฮีลใจธรรมะเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ช่วยเยียวยาจิตใจให้กลับมาเข้มแข็งและสงบสุขท่านผู้ฟังครับเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าพุทธคุณ9คืออะไรและมีความสำคัญต่อการสร้างพลังแห่งพุทธะในใจของเราอย่างไรก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้และฝึกฝนการเจริญพุทธานุสติเพื่อให้ใจสงบสุขแคล้วคลาดปลอดภัยและชีวิตมีแต่ความเจริญครับในตอนหน้าครับเราจะมาเริ่มต้นบทฝึกที่1คือการเจริญพุทธานุสติ 1-3 ได้แก่อรหังสัมมาสัมพุทโธและวิชาจรณะสัมปันโนเพื่อสร้างความบริสุทธิ์ปัญญาและความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตของเราครับอย่าพลาดนะครับในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจถึงแก่นของพุทธคุณ9ซึ่งเป็นคุณความดีอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์กันไปแล้วนะครับ ว่าคุณความดีเหล่านี้คือพลังแห่งพุทธะที่พร้อมจะฮีลใจธรรมะของเรา วันนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นบทฝึกที่1ในการเจริญพุทธานุสติหรือการระลึกถึงพระพุทธคุณใน3ข้อแรกกันครับนั่นคืออรหังสัมมาสัมพุทโธและวิชาจรณะสัมปันโน การระลึกถึงพุทธคุณเหล่านี้จะช่วยให้เราสร้างที่พึ่งทางใจที่มั่นคงนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ปัญญาและความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตทำให้ใจเป็นสุขปกป้องคุ้มครองและพร้อมที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขได้อย่างแท้จริงครับ ความสำคัญของการเจริญพุทธานุสติ ท่านผู้ฟังครับการเจริญพุทธานุสติคือการนำจิตใจของเราไปเชื่อมโยงกับคุณความดีอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนการชาร์จพลังบุญชาร์จพลังงานบวกให้กับจิตใจของเรา เมื่อจิตใจของเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรมอันสูงส่งเราก็จะได้รับพลังแห่งการปกป้องคุ้มครองและความสงบสุขที่แท้จริง วิธีการเจริญพุทธานุสติ3ข้อแรกในชีวิตประจำวันเรามาเริ่มต้นฝึกฝนกันที่พุทธคุณ3ข้อแรกนี้ครับ คุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะกำลังนั่งเดินยืนหรือนอน 1. อรหังอรหังผู้ห่างไกลจากกิเลส อธิบายความหมายพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวงทรงละความโลภโกรธหลงได้อย่างสิ้นเชิงทรงเป็นผู้ควรแก่การบูชาสักการะสูงสุด การปฏิบัติ เมื่อคุณรู้สึกใจร้อน โกรธง่าย หรือมีความอยากได้อยากมี ให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วระลึกถึงคำว่า อรหัง นึกถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องของพระพุทธองค์ การที่พระองค์ทรงปราศจากกิเลส คุณอาจจะท่องในใจว่า อรหัง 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 ไปเรื่อยๆ พร้อมกับนึกถึงคุณลักษณะนี้ ประโยชน์ การระลึกถึงอรหังจะช่วยให้จิตใจของคุณสงบลง เกิดความนอบน้อม และความปรารถนาที่จะละกิเลสตามรอยพระองค์ ผลลัพธ์ ใจสงบสุขจากการระลึกถึงความบริสุทธิ์ เป็นการฮีลใจธรรมะให้ห่างไกลจากความเร่าร้อนของกิเลส ภาพในใจลองจินตนาการถึงพระพุทธรูปที่สงบนิ่ง หรือดอกบัวที่บริสุทธิ์สะอาดไม่แปดเปื้อนโคลนตม 2. สัมมาสัมพุทโธ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ อธิบายความหมาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ตรัสรู้สัจธรรม อันประเสริฐ อริยสัจสี่ได้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ ทรงค้นพบทางพ้นทุกข์ด้วยพระปัญญาอันบริสุทธิ์ โดยไม่ต้องมีครูอาจารย์สอน การปฏิบัติ เมื่อคุณกำลังเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน หรือต้องการหาทางออกในชีวิต ให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วระลึกถึงคำว่า สัมมาสัมพุทโธ นึกถึงพระปัญญาอันล้ำเลิศของพระพุทธองค์ การที่พระองค์ทรงค้นพบทางพ้นทุกข์ด้วยพระองค์เอง คุณอาจจะท่องในใจว่า สัมมาสัมพุทโธ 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 ประโยชน์ การระลึกถึงสัมมาสัมพุทโธจะช่วยให้เกิดความศรัทธาในพระปัญญา เกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรม และนำพาไปสู่การใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา ผลลัพธ์ ปัญญาเฉียบคม เกิดความกระจ่างในชีวิต เป็นการฮีลใจธรรมะให้เรามองเห็นทางออกด้วยสติปัญญา ภาพในใจลองจินตนาการถึงแสงสว่างแห่งปัญญาที่ส่องนำทาง หรือการค้นพบคำตอบที่ถูกต้องหลังจากครุ่นคิดมานาน 3. วิชาจรณะสัมปันโน ผู้พร้อมด้วยวิชาและจรณะ อธิบายความหมาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา ความรู้แจ้ง และจรณะ ความประพฤติที่ดีงาม ทรงมีความสมบูรณ์พร้อมทั้งความรู้และการปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบ การปฏิบัติ เมื่อคุณต้องการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น หรือต้องการสร้างความประพฤติที่ดีงามในชีวิต ให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วระลึกถึงคำว่า วิชาจรณะสัมปันโน นึกถึงความสมบูรณ์แบบของพระพุทธองค์ ทั้งความรู้แจ้งและข้อวัตรปฏิบัติอันงดงาม คุณอาจจะท่องในใจว่า วิชาจรณะสัมปันโน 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 ประโยชน์ การระลึกถึงวิชชาจรณะสัมปันโนจะช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองให้มีความรู้คู่คุณธรรมมีความประพฤติที่ดีงามเป็นแบบอย่างที่ดีผลลัพธ์ชีวิตมีแต่ความเจริญเพราะมีแบบอย่างที่ดีงามในการดำเนินชีวิตเป็นการฮีลใจธรรมะให้เราเติบโตอย่างมั่นคงและสง่างาม ท่านผู้ฟังครับเมื่อเราฝึกฝนการเจริญพุทธานุสติในอรหัมสัมมาสัมพุทโธและวิชชาจรณะสัมปันโนอย่างสม่ำเสมอคุณจะพบว่าใจสงบสุขปัญญาเฉียบคมและชีวิตมีแต่ความเจริญได้อย่างแท้จริงครับ การระลึกถึงพุทธคุณทั้งสามนี้จะช่วยเป็นหลักประกันในดำเนินชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและมีที่พึ่งทางใจที่มั่นคง ในตอนหน้าเราจะมาเจริญพุทธานุสติในพุทธคุณข้อต่อไปเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยและชีวิตมีแต่ความเจริญอย่างรอบด้านครับอย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้บทฝึกที่1คือการเจริญพุทธานุสติในพุทธคุณ3ข้อแรกไปแล้วนะครับได้แก่อรหังสัมมาสัมพุทโธและวิชชาจรณะสัมปันโนเพื่อสร้างความบริสุทธิ์ปัญญาและความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิต วันนี้ครับเราจะก้าวลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยบทฝึกที่2นั่นคือการเจริญพุทธานุสติในพุทธคุณอีก6ข้อที่เหลือครับได้แก่สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธและภควา การระลึกถึงพุทธคุณเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางใจเป็นพลังแห่งการปกป้องคุ้มครองและนำมาซึ่งความเจริญอย่างรอบด้านในชีวิตทำให้คุณรู้สึกแคล้วคลาดปลอดภัยและมีชีวิตมีแต่ความเจริญอย่างแท้จริงครับเป็นการเติมเต็มพลังแห่งพุทธะที่พร้อมจะฮีลใจธรรมะของคุณให้สมบูรณ์ความสำคัญของการเจริญพุทธานุสติ ท่านผู้ฟังครับพุทธคุณ6ข้อที่เหลือนี้จะช่วยเติมเต็มมิติของการได้รับการปกป้องคุ้มครองและความเจริญในชีวิตของเรา การระลึกถึงคุณเหล่านี้จะช่วยให้เรามีทั้งทิศทางที่ถูกต้องความเข้าใจในโลกความกล้าหาญในการเผชิญอุปสรรคและได้รับโชคลาภความสำเร็จทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงและมีความสุขวิธีการเจริญพุทธานุสติ6ข้อที่เหลือในชีวิตประจำวัน เรามาต่อกันที่พุทธคุณ6ข้อนี้ครับคุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะกำลังนั่งเดินยืนหรือนอน 4. สุขโตผู้เสด็จไปดีแล้ว อธิบายความหมายพระพุทธเจ้าทรงดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีงามทรงพ้นจากวัฏฏะสงสารและได้เข้าถึงพระนิพพานอันเป็นจุดหมายสูงสุด การปฏิบัติเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตหรือรู้สึกสับสนในเส้นทางที่เลือกให้ระลึกถึงคำว่าสุขโต นึกถึงการเดินทางที่ดีงามของพระพุทธองค์ การที่พระองค์ทรงค้นพบทางพ้นทุกข์ ประโยชน์จะช่วยให้เราเลือกเดินในเส้นทางที่ถูกต้องและดีงาม นำไปสู่ความสุขและความสำเร็จ ผลลัพธ์ แคล้วคลาดปลอดภัยจากการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด เป็นการฮีลใจธรรมะให้มีทิศทางที่มั่นคง ข้อ 5 โลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลก อธิบายความหมาย พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งโลกและสรรพสัตว์อย่างแจ่มแจ้ง ทรงเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่งตามความเป็นจริง การปฏิบัติ เมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง หรือความทุกข์ที่เกิดจากโลกธรรม ให้ระลึกถึงคำว่าโลกวิทู นึกถึงพระปัญญาที่รู้แจ้งโลกของพระพุทธองค์ ประโยชน์จะช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับความจริงของโลก ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้จิตใจเป็นสุข ผลลัพธ์ ใจสงบสุข ไม่หวั่นไหวกับโลกธรรม เป็นการฮีลใจธรรมะให้เข้มแข็ง 6. อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ผู้ฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า อธิบายความหมาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ สามารถฝึกสอนบุคคลต่างๆ ให้เป็นคนดีและบรรลุธรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา หรือสัตว์ การปฏิบัติ เมื่อต้องการพัฒนาตนเอง หรือเมื่อต้องสอนผู้อื่น ให้ระลึกถึงพระคุณในการเป็นครูของพระพุทธองค์ นึกถึงความเมตตาและปัญญาที่ทรงใช้ในการสอนสั่ง ประโยชน์จะช่วยให้เราเป็นผู้เรียนรู้และผู้สอนที่ดี มีความเพียรในการพัฒนาตนเอง ผลลัพธ์ ชีวิตมีแต่ความเจริญจากการเรียนรู้และฝึกฝนตนเองตามแบบอย่างที่ดี 8. สัทธาเทวมนุสสานัง สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อธิบายความหมาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นครูผู้ประเสริฐของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ การปฏิบัติ เมื่อรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง หรือต้องการที่พึ่งทางใจ ให้ระลึกถึงคำว่า สัทธาเทวมนุสสานัง นึกถึงความเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพระพุทธองค์ ประโยชน์จะช่วยให้จิตใจมีกำลังใจ รู้สึกอบอุ่นและมั่นคง ผลลัพธ์ ใจสงบสุข ได้รับการคุ้มครองทางใจ 8. พุทโธ พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อธิบายความหมาย พระพุทธเจ้าทรงตื่นจากความหลับไหลแห่งกิเลส ทรงรู้แจ้งในสัจธรรม และทรงเบิกบานด้วยพระนิพพาน การปฏิบัติ เมื่อรู้สึกหดหู่ ท้อแท้ หรือขาดสติ ให้ระลึกถึงคำว่า พุทโธ นึกถึงคุณสมบัติแห่งการตื่นรู้และเบิกบานของพระองค์ ประโยชน์จะช่วยให้จิตใจตื่นรู้ มีสติและเบิกบานขึ้น ผลลัพธ์ ใจสงบสุข มีชีวิตชีวา เป็นการฮีลใจธรรมะให้กลับมาสดใส ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกฝนการเจริญพุทธานุสติในพุทธคุณ 6 ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ใจสงบสุข และชีวิตมีแต่ความเจริญได้อย่างรอบด้านครับ การระลึกถึงพุทธคุณเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เป็นพลังแห่งการปกป้องคุ้มครอง และนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริงครับ ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะมาสรุปแก่นธรรมทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้เพื่อชีวิตที่ใจสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย ชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขอย่างแท้จริงครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการฮีลใจธรรมะ ในชุดพิเศษ พุทธคาถา พุทธคุณ 9 พลังแห่งพุทธะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ใจเป็นสุข ปกป้องคุ้มครอง แล้วนะครับ ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางร่วมกัน เพื่อค้นพบพลังแห่งพุทธะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา เราได้ทำความเข้าใจถึงพุทธคุณ 9 อันเป็นคุณความดีอันประเสริฐของพระพุทธองค์ และได้ฝึกฝนการเจริญพุทธานุสติ หรือการระลึกถึงพุทธคุณเหล่านี้อย่างละเอียดในแต่ละข้อ เพื่อสร้างที่พึ่งทางใจที่มั่นคง และเปี่ยมพลังให้แก่ชีวิต วันนี้ครับ ผมจะขอสรุปแก่นธรรมทั้งหมดอีกครั้ง พร้อมกับมอบบทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับผลลัพธ์อันประเสริฐของการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่จะทำให้ใจสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย และมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขได้อย่างแน่นอนครับ 1. บทสรุป พลังแห่งพุทธคุณ 9 และการปฏิบัติ พุทธคุณ 9 คือคุณความดีของพระพุทธเจ้าที่เป็นพุทธคาถาแห่งการปกป้องคุ้มครอง คุณความดี 3 ประการแรก อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน มุ่งเน้นไปที่ความบริสุทธิ์ ปัญญา และความสมบูรณ์พร้อม ซึ่งเป็นรากฐานของการฮีลใจธรรมะให้สะอาดและมีเหตุผล คุณความดี 6 ประการหลัง สุขโต โลกวิทู อนุตตโร สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควา มุ่งเน้นไปที่ทิศทางที่ถูกต้อง ความเข้าใจในโลก การเป็นผู้นำที่ดี การเป็นที่พึ่ง การตื่นรู้ และความเจริญอันประเสริฐ ซึ่งเป็นกรอบป้องกันและนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิต การเจริญพุทธานุสติไม่ใช่แค่การท่องจำแต่คือการน้อมนำคุณธรรมอันยิ่งใหญ่นี้เข้ามาสู่จิตใจของเราเพื่อให้จิตของเรามีกำลังมีศรัทธาและมีแสงสว่างนำทางในชีวิต 2. บทตื่นรู้ใจเป็นสุขปกป้องคุ้มครองและ3ผลลัพธ์อันประเสริฐ ท่านผู้ฟังครับเมื่อคุณได้ฝึกฝนการเจริญพุทธานุสติในพุทธคุณ9อย่างต่อเนื่องคุณจะพบกับบทตื่นรู้และผลลัพธ์อันประเสริฐในชีวิตดังนี้ครับ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าใจเป็นสุขปกป้องคุ้มครอง นี่คือความจริงอันประเสริฐที่คุณจะค้นพบได้ด้วยตนเองเมื่อจิตใจของคุณเชื่อมโยงกับพระพุทธคุณคุณจะรู้สึกถึงการปกป้องคุ้มครองที่มาพร้อมกับความสงบสุขอย่างแท้จริง พุทธานุภาพจะแผ่ซ่านเป็นเกราะป้องกันภยันตรายทางใจทำให้ความกลัวความกังวลต่างๆค่อยๆบรรเทาลงคุณจะรู้สึกอุ่นใจและมีพลังแห่งพุทธะโอบอุ้มคุณไว้เสมอ ใจสงบสุขความสุขจากการมีที่พึ่งเมื่อคุณระลึกถึงอรหังความบริสุทธิ์สัทธาเทวมนุสสานังความเป็นที่พึ่งและพุทโธการตื่นรู้จิตใจของคุณจะมั่นคงไม่หวั่นไหว คุณจะมีความสงบภายในอย่างแท้จริงความสงบนี้คือความสุขที่แท้จริงที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ เป็นความสุขที่เกิดจากการฮีลใจธรรมะให้กลับมามีรากฐานที่มั่นคง แคล้วคลาดปลอดภัยความปลอดภัยจากพลังบุญการระลึกถึงคุณความดีอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์โดยเฉพาะสุขโตการไปดีแล้วและภัควาผู้มีโชคจะสร้างพลังบุญมหาศาลกับตัวคุณเองพลังบุญนี้จะช่วยให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆอุปสรรคในชีวิตจะเบาบางลงหรือหากเกิดขึ้นก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยสติและปัญญาและได้รับการคุ้มครองจากพลังงานบริสุทธิ์ 2. ชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขความเจริญจากการเป็นแบบอย่าง เมื่อคุณน้อมนำวิชาจรณะสัมปันโนความรู้คู่คุณธรรมและอนุตตโรการพัฒนาตนเองอย่างไม่มีใครยิ่งกว่ามาเป็นแบบอย่างคุณจะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกที่ควรสร้างเหตุแห่งความดีงามและปัญญาทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญมีความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขที่ยั่งยืนเพราะคุณได้สร้างพลังแห่งพุทธะด้วยตนเองแล้ว 2. ท่านผู้ฟังครับจงเริ่มต้นฝึกฝนพุทธคาถาพุทธคุณ9พลังแห่งพุทธะวันนี้ครับไม่ต้องรีบร้อนแต่จงเจริญพุทธานุสติอย่างต่อเนื่องและมีสติเพราะทุกย่างก้าวของการระลึกถึงพระพุทธคุณเหล่านี้คือย่างก้าวสู่ใจที่สงบสุขชีวิตที่แคล้วคลาดปลอดภัยและชีวิตที่มีแต่ความเจริญและความสุขอย่างแท้จริง คุณมีพลังแห่งพุทธะนี้อยู่ในตัวคุณแล้ว เพียงแค่เริ่มต้นระลึกและฮีลใจธรรมะของคุณด้วยคุณความดีอันยิ่งใหญ่นี้ครับ